เพิ่นมาผักกระเดาเนาะค่ะเนาะ
เอาจิน
สะใภ้เพิ่นพาพี่น้องมาผักกระเดา มาลูกยัง เด็กๆ
นายจะ
ว่ามันเด็กน้อยอยู่ไสมาอันนั้น
ไปกันเถอะนี่นะ
ห้องแซวแซวอยู่ส่งหวยแม่ เก็บบักกอกเนาะค่ะเนาะ เก็บบักกอกให้เพิ่นกัน อุ้ยหน่วยมันอันนั้นเด้ มันแตกลูก เอามันมีแต่หน่วยอันนั้นเว้ย กอกหลายหลายหัน
น่าเหม็น
เอาสอบมาใส่ค่ะลูก เอากระสอบมาใส่ เอาใส่ถังอันซะก่อนจะไปเทศจะสอบลูก เก็บค่ะลูก เก็บ เก็บ เก็บมะกอกกัน พาเด็กๆมาเก็บมะกอกไปใส่ส้มตำ
น้องจะลูกออกเลย
เก็บค่ะลูก เก็บหน่วยดีๆนะลูกเด้อ
มอง นี่นะมาตรงหน้า นี่นะห้าหลังเหรอ
ค่ะ เก็บลูกมาเก็บ
ย่านี่นะห้าหลัง
ฮะ
นี่นะห้าหลัง
อันนี้น่ะมาขุดปู เก็บบักกอกซะก่อน
แม่ ย่านี่นะห้าหลังอยู่นี่
ฮะ
น้องนี่นี่
ค่ะ น้องเล่นนี่ยังลูกเก็บทีละนี่นะ
น่าขี้เกียจ
เอาขี้เกียจอีหยัง มะกอกบ่เป็นตาขี้เกียจลูก
ขี้เกียจบ่
ค่ะ นี่ค่ะ หลายหลาย กอกเยอะแยะเลย มาค่ะ หาลูกกะปูกัน มาขุดละค่ะเที่ยหนึ่งค่ะ ถ้าพอเด็กหน่อยมา มันเลิกขัน จะขุดถึงบ่ถึงดอก เอาไปดองเนาะค่ะ ไว้จะตำบักหุ่ง ทำมาว่าได้ มันเลิกค่ะ แต่ปีกายนี่หันบ่เลิก คือทุกปีอยู่ค่ะ มันบ่เลิกค่ะ ปีนี้มันคือเลิกแท้ ตัวก็บ่ใหญ่เนาะค่ะ ตัวมันพอดีดองหั่นล่ะ แต่อยากได้ตัวมันใหญ่เติบ มันจังมันๆ ถือให้แม่ได้ลูก มันดังป้องแป้งป้องแป้งนะคะ โอ้ย ลูกก็บ่ถือให้ ส่ายหัวให้ลูกถือป๋องให้ ช่วงโควิดเนาะค่ะช่วงนี้มัน อิหยังกันราคาของขึ้นเนาะค่ะเนาะแนวใดเฮา ประหยัด ลงมาได้แน่เฮาก็ ประหยัดเอาเนาะค่ะ มาหาเลาะกินน้ำหวยน้ำ ทงจังซี่ล่ะค่ะ แบ่งเบาภาระการใช้จ่ายลงเนาะค่ะเนาะ บ้านนอกเฮาก็จังซี่ล่ะค่ะ หากินน้ำทงไฮ่ทงนาน้ำห้วยน้ำหองค่ะเนาะ เนี่ยได้เฮาหาได้เฮาก็บ่ต้องซื้อเพิ่น เนี่ยได้หาเฮ็ดบ่ได้หาบ่ได้เฮาก็จังซื้อเพิ่นเอา
ไม่ได้เยอะใจ
ค่ะ มันบ่มีค่ะลูก เพิ่นขุดล่ะค่ะแถวนี้ เข้าไปทางฝั่งนู้นพุ่น ไปทางพุ่นลูก มาค่ะลูกมา
น้องไงบ๊อบแม่
เบิ่งแหนงหน่อไม้นำเนาะค่ะเนาะก็ นี่ค่ะ แหนงมาค่ะ กับมีอยู่ค่ะมีแหน่อยู่ มันก็บ่เป็นหนอมันเนาะค่ะหนอยามนี่หน่อไม้ธรรมชาติมันจะบ่มีหนอหรอกค่ะ เอาแหนงมัน แซ่บค่ะแหนงหน่อยๆมันสิ เอาไปแกง น้ำห้วยค่ะบ่ทันบกอีกอยู่ค่ะ บ่ทันบกขนาดยังหลายเหมือนเดิมปลาบอน ปลาเป็นตามีเนาะค่ะเนาะ บ่บกค่ะปีนี้คิดว่าบ่บกแน่ๆเลย ปลาเป็นตะหลายค่ะ ยิ้มยิ้มยิ้มอยู่ ดินเนาะค่ะ น้องปลาค่ะเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เป็นตามีป่าเด้ค่ะ เพิ่นก็จะตึกแหละมั้ง น้ำมันขุ่นๆเนาะค่ะเนาะ น้ำมันสีขุ่นๆ มาหาคนกระปูกับเป็นมาหาหน่อใหม่ละค่ะ หน่อใหม่ก็มีแน่อยู่ค่ะ มันนั่นเอาบ้านใด ไปซื้อลงมาเอาอีก ลูกอยากเมื่อแล้ว มาเมื่อยว่าซั่น ฮ้อนแดดแล้วมันจะกลับแล้ว แล้วสิได้พาลูกกลับกับปูกับบ่ได้พ่อโตนะคะเนาะ ได้หน่อไม้กำหนึ่ง มันมีค่ะพอถึงมันสิเอาเนี่ยมา ก่อเอานะคะเนาะ พาลูกเมื่อซะก่อน ลูกมาได้แป๊บหนึ่งก็อยากเมื่อ ท่านไผมาเพิ่นอยากมานำ มันบ่ค่อยมีหูกะปูค่ะ ปีนี้ ปีกายเนี่ยมาขุดอยู่แถวนี่หลายค่ะ ดูปู แต่มันเลิกค่ะ หาเบิ่งหูมันสิบ่เลิกเนาะค่ะเนาะ มันสิขุดได้ นี่ค่ะนี่ รูหนึ่งค่ะนี่ จะขุดถึงบ่ จั่งใดล่ะ คานออกกันค่ะ จั่งใดล่ะ เห็นบ่ เจ้าเฮ็ดจั่งใดกันจ้ะ เดี๋ยวก่อนนะคะนะ ก้นบ่ถึงค่ะ กะปูมันเลิก แต่ซ้ำนี่ล่ะค่ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนก้นเนาะค่ะเนาะ ตอนขุดกะปูบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะมีไผจับกล้องให้ค่ะ ไม่ได้จักตัวค่ะนี่ เฮ็ดเติม มันเลิกค่ะ ก้นบ่ถึง ลึกมากเลย ตัวนี้จังบ่ลึกค่ะ มันก็มีพอได้ขุดอยู่นะคะ กะปู แต่มันลึกก้นบ่ถึงก็เลยสิยาค่ะ แล้วก่อนผู้สิมาส่งกับข้าวเสียการบ้านส่งคุณครูนะคะเนาะ ไปลูกหลานเฮาเมือไปลูกไป จะพ้อกันอยู่ตอนมาฮอดเถียงแล้วเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวบ่ยอมมาค่ะ เห็นบักสังแล้วเก็บเอาบักสังอยู่ มาจังสิพามาเก็บมาบ่ เก็บเมือนำว่าซั่นค่ะ เก็บค่ะลูก มาค่ะ ค่ะ สิฮอดเถียงละค่ะ เมื่อย ฮ้อนแดดแล้วค่ะ
คนไปทางไหน
ฮอดแล้วค่ะ ฝาก ถ้าใครมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนี้ด้วยค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ